สองแควนะครับ วันนี้มาไกลนิดนึงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะที่ตรงที่ผมจะประกาศขายต่อไปนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ทั้งหมดเอ่อ มีสองแปลงนะฮะแปลงแรกเป็นทางเข้ายี่สิบเอ่อพื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวานะครับ แล้วก็พอเข้าไปก็จะเจอที่แปลงใหญ่ หกไร่สองงาน สี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับ รวมกันแล้วก็ หกไร่สองงาน หกสิบเก้า ตารางวานะฮะก็ด้านหน้านี้ติดถนนคอนกรีต นะครับ มีเพื่อนบ้านนะมีเพื่อนบ้าน แล้วห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองเก้าหก เส้นจากวัดโบสถ์เนี่ยไปชาติการเนี่ยนิดเดียวนะได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยห่างถนนใหญ่นิดเดียวเองนะครับเนี่ยห่างแค่ประมาณไม่ถึงห้าสิบเมตรนึงถนนถนนใหญ่ มีที่แค่ตรงนี้มีที่ตรงรั้วตรงนี้ขั้นอยู่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ที่แปลงนี้ด้านหน้าติดถนนและด้านหลังเนี่ยติดแม่น้ำเลยนะครับ ชื่อว่าแม่น้ำแควน้อยนะฮะโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยที่เป็นป่ารกทึบนะครับ ป่าที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็นเป็นลักษณะเป็นต้นไม้ที่ขึ้นธรรมชาติ อย่างเช่นมีสักนะครับ มีกระถิน แล้วก็มีไม้ที่เป็นวัชพืชอยู่พอสมควรเลย ต้องเคลียร์สักหน่อยหนึ่งนะครับ จะสวยมากๆเลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ห่างจาก สนามบินประมาณ สี่สิบ กิโลนะฮะห่างจากตรงถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบเอ็ด เส้นที่จะไปอุตรดิตถ์เนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างจาก ตลาดเทศบาลวัดโบสถ์ประมาณ สองจุดหก กิโลนะฮะส่วนห่างจากถนนใหญ่ สี่ เลนถนน หนึ่งสองเก้าหก นิดเดียวเนี่ยเห็นรถวิ่งอยู่ตรงนั้นเองนะฮะนั้นเนี่ยที่ตรงนี้โอเคเลยใช้ได้นะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลเมืองด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆแล้วกันจากหน้าทางนะครับที่มีทางเข้าจนไปถึงท้ายแปลงที่ดินนะครับ คลิปนี้อาจจะรกหน่อยพอสมควรเลยนะครับ แต่จะพยายามมองภาพรวมให้เห็นชัดเจนแล้วกันนะครับ ผมจะพาเข้าไปชมแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับนี่ฮะ หน้าทางเข้าเนี่ยจะกว้างประมาณหกเมตร เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนี่ครับ ทางเข้าแปลงที่ดิน จะมีเนี่ยหลักเขตอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เสานะฮะเสาหนึ่งเนี่ยพอดีว่าเสาล้มไปนะครับ ก็มาถึงประมาณนี้นะครับ จะมีเสาอยู่ เผอิญว่าเสาล้มไปนะครับ ประมาณนี้นี่เนี่ยมีเสาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเสาหลักเขตแล้วก็ยาวไปนู่นเลย ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้า ส่วนตรงนี้นี่ เป็นที่เพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็มีเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแนวรั้วที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีแนวรั้วสังกะสีที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยตรงนี้แนวแนวแล้วก็มีที่ถมดินอยู่ เลยไปหน่อยหนึ่งตรงนั้นนะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ นี่ผมจะพาเดินเข้าไปดูในแปลงที่ดินแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้คือ แนวแปลงนะครับทางเข้านะตรงนี้เป็นทางเข้า ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะฮะเนี่ยทางเข้ากว้างหกเมตรนะครับ ตรงไปสู่นู้นเลยครับไปถึงแนวเสาตรงนู้นนะครับเนี่ยตรงนั้นเลยนะส่วนตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นป่าสักเนี่ยเป็นที่ข้างเคียงนะครับไม่ใช่แปลงที่ดินตัวนี้นะครับ เริ่มจากตรงเสาตรงนู้นนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ หน้ากว้างประมาณเก้าสิบสองเมตรนะครับลึกประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่เมตรส่วนด้านหลังเนี่ย กว้างประมาณแปดสิบสามเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติด แม่น้ำแควน้อยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ในแปลงที่ดินนะครับตรงที่ผมชี้เมื่อกี้เนี่ยที่มีเสาหลักเขตหรือว่าเสาปูนอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวแปลงที่ดินนะฮะ ส่วนตรงโล่งๆตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะ ก็คือที่ ด้านข้างเออด้านด้านข้างหน้าครับด้านข้างหน้านี่นะตรงนี้เป็นที่ด้านข้างหน้าที่มีขั้นอยู่ซึ่ง ทางเราเนี่ยได้ซื้อทางเข้าขึ้นมากว้างประมาณหกเมตรรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็เนี่ยครับตรงนี้นะแถวเนี้ยเป็นทางเข้าเข้ามาเนี่ยพื้นที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดเก้า ตารางวานะครับส่วนตรงนี้ คือแนวเขตแปลงที่ดินทั้งหมดเลยนะครับหน้ากว้าง เก้าสิบสอง เมตรยาวไปนู่นเลยลักษณะต้นไม้ที่นี่ก็จะเป็นลักษณะเนี่ยครับมีต้นไม้ใหญ่ด้วยต้นไม้เล็กด้วยนะครับปะปนกันไป ดูแล้วไม้เนี่ยเป็นไม้ที่เหมือนกับไม้ไม่มีค่าอะไรนะครับเป็นลักษณะ เหมือนกับ ไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ถามถามว่าที่ตรงเนี้ย นะคุณต้องถมอีกไหม ในความคิดผมนะผมว่าไม่จำเป็นต้องถมละ ที่สูงพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยที่สูงพอสมควรแค่เคลียร์พื้นที่หรือว่าคุณมาอยู่นะครับคุณชอบต้นไม้นะต้นไม้ไหนต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเอาไมโครเคลียร์ซะให้โล่งส่วนแนวต้นไม้ใหญ่ๆลักษณะนี้นะก็คงเอาไว้ก็จะเป็นลักษณะเป็นบ้านสวนหรือเป็นป่าอย่างดีเลยหรือจะทำเป็นลักษณะแนวรีสอร์ทอะไรก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ได้วิวสวยๆจากริมน้ำเดี๋ยวผมจะไปถ่ายริมน้ำให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงให้ให้ดูว่านี่คือพื้นที่ ภายในบริเวณที่แปลงนี้นี่เป็นยังไงนะครับโดยที่ตรงนี้มีเสาหินนะครับมีรั้วเนี่ยมีรั้ว กั้นอยู่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายข้างนอกให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ นี่คือแนวแปลงที่ดินนะครับแล้วตรงหลักเขตที่มีเสาอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นแนวเขตแปลงที่ดินนะครับเนี่ยเป็นแนวรั้วแนวรั้วเลย เนี่ยเป็นแนวรั้วยาวไปนู่นเลยนะครับเขาใช้เสาเนี่ยนะครับกั้นเอาไว้เป็นแนวจริงๆแล้วน่าจะมีลวดหนามแต่ว่าหรืออย่างไรไม่ทราบไม่มีลวดหนามแล้วตอนนี้มีแต่เสาเรียงรายยาวเป็นแนวรั้วให้ให้ชมแล้วกันนะครับเนี่ย เอาละเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปแล้วกันนะครับว่าที่เป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในกลางแปลงที่ดินนะครับเนี่ย แนวกลางแปลงที่ดินก็จะเป็นไม้ลักษณะเนี้ยมีไม้กระถินอยู่แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้นไม้อะไรนะครับ ก็ต้นใหญ่พอสมควร แล้วก็ มีต้นเล็กๆก็คือไม้กระถินเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะมากส่วนดินเนี่ยจะเป็นลักษณะดินอย่างนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปดินให้ดูนะครับ นี่ฮะให้ดูอย่างนี้นะเอออันนี้ละกันนะเนี่ยครับ จับดินให้ดูดินลักษณะเนี่ยเป็นดินร่วนดีมากๆเลยนะครับเนี่ยดินลักษณะเนี้ยเหมาะที่จะปลูกต้นไม้มากๆเลย นะ อยู่ริมแม่น้ำด้วยโอ้โหสุดยอดไฟฟ้าถึงประปาถึงนะครับอ่าผมเห็นอะไรบางอย่างเดี๋ยวพาไปดูนะครับเนี่ยตามมาดูนะฮะ ภายในแปลงที่ดินมีบ่อน้ำด้วยครับ ไม่ใช่บ่อธรรมชาตินะ อ่าน่าจะเป็นบ่อน้ำซึมหรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะเนี่ยครับมีวงอยู่นะ ถ่ายดูได้เป็นอะไร โหลึกมาก ลึกมากเป็นบ่อน้ำซึมครับ เนี่ยบ่อน้ำซึมมันเนี้ยสามารถที่จะเอาน้ำเนี่ย อ่ามาใช้ กับที่แปลงนี้ได้เลยโอ้โหสุดยอด ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็แนวป่าเลยเนี่ยโอ้โห ถามว่ามีต้นไม้อะไรบ้างผมตอบไม่ได้ เพราะผมไม่รู้จักเลยสักสักต้นหนึ่งนะครับรู้จักแค่ต้นกระถินแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าเยอะพอสมควรเลยเป็นลักษณะนี้ตลอดแนวเลยถ้าคุณดูในแผนที่ Google เราจะเห็นว่าที่แปลงเนี้ย เป็นพื้นที่สีเขียวทึบเลยนะครับเพราะว่าภาพดาวเทียมของ Google ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นป่าเลยนะฮะ เนี่ยครับ สุดยอดเลย ในแปลงที่ดินนะครับต้นไม้ต้นใหญ่มากๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ประมาณหนึ่งคนโอบ นะครับอยู่ในแปลงที่ดินเลยตอนนี้ผมมาเดินมาก็เกือบจะใกล้ถึง ริมแม่น้ำแควน้อยแล้วนะครับผมเดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยอ่ะตามผมมาเรื่อยๆนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ลักษณะเนี้ยจะเป็นแนวแบบไหนยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ชมอีกครั้งแล้วกันนะครับผมยืนอยู่ที่ข้างเคียงนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นที่ข้างเคียงนะเขาปลูก ไม้พยุงเอาไว้นะครับแล้วก็ ด้านนี้ด้านที่รกๆอยู่นี่คือแนวแปลงที่ดินที่ผมประกาศขายที่เมื่อกี้ผมอยู่ในในในแปลงเขานั่นแหละครับ คราวนี้ผมมายืนอยู่ข้างนอกเพราะว่าจะได้เห็นว่าเออด้านขอบเนี่ยเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินตรงไปนะครับเพื่อให้ไปถึงแม่น้ำให้ได้นะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนผมตั้งใจว่าผมจะเดินภายในแปลงที่ดิน เพื่อที่ให้ไปทะลุถึงแม่น้ำแต่ปรากฏว่ารกมาก ไม่ไหวนะฮะผมก็เลยออกมาซะเลยนะครับขอมาที่โล่งๆนะแล้วเดินเลาะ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 ตามริม แปลงที่ดินไปแล้วกันนะครับเพื่อที่ให้ไปถึงอ่ะผมใกล้จะถึงจุดหมายแล้วเห็นที่โล่งๆแล้วน่าจะเป็นแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโผล่ตรงแม่น้ำให้ชมนะครับ คือแม่น้ำแควน้อยนะครับ ผมยืนอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินแล้วนะครับ นี่คือแม่น้ำแควน้อยที่ติดกับแนวแปลงที่ดินนะฮะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เดิน ไปตรงข้างหลังแปลงที่ดินนะฮะตรงนี้คือที่ข้างเคียงที่ผมเดินเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนแนวแปลงที่ดินคือตรงนี้ฮะเนี่ยครับรกพอสมควรผมเดินไม่ได้ ผมก็เลยมาอาศัยยืนอยู่ที่ข้างๆนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นต้นไม้ใหญ่นี่คือที่ข้างๆนะครับ ส่วนแนวเนี่ยฮะ แนวที่มือผมชี้อยู่ตรงเนี้ยคือแนวแปลงที่ดินนะฮะงั้นที่ตรงนี้เนี่ย แนวเขตแปลงที่ดินจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ยืนเอ้ยไม่ได้อยู่ในตรงที่ผม ยืนอยู่นี่นะ แนวคือแนวเขตคือประมาณนี้นะครับ เนี่ย ตรงยาวไปนู่นเลยนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ที่ลาดลงไปในแม่น้ำเนี่ยตรงนี้คือที่รัศมีแม่น้ำนะครับ ที่รัศมีแม่น้ำนะคุณสามารถทำประโยชน์ได้ด้วยเนี่ย ไม่มีถนนมาขั้นนะฮะตรงนี้นะไม่มีถนนมาขั้น นั้นคุณทำประโยชน์นะริมน้ำได้สบายเลยนะฮะอยู่ที่ว่าคุณคิดจะทำอะไรนะครับ เอาเรือมานะครับ มาพายก็ได้เนี่ยโอ้โหทำที่สัญจร ผ่านแม่น้ำแควน้อยเนี่ยตรงนี้สามารถเชื่อมต่อไปแม่น้ำน่านได้ไปถึงอำเภอเมืองพิษณุโลกเลยนะครับ ผ่านตัวอำเภอวัดโบสถ์นะเบื้องหน้าตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นเขื่อนแควน้อย ตรงนี้ห่างจากเขื่อนแควน้อยประมาณสี่สิบกิโลนะครับ แล้วก็แนวแปลงที่ดินคือเนี่ยถ้าเคลียร์ออกนะให้โล่งๆให้เหลือเฉพาะต้นไม้ใหญ่นะผมบอกสุดยอดจริงๆนะแปลงนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหถ้าคุณมาพัฒนาสังหาตัวนี้นะสามารถที่จะทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะทำเป็นสวนเกษตร เป็นแปลงเกษตร หรือว่าคุณจะทำเป็นรีสอร์ทนะหรือว่าคุณจะทำเป็นร้านอาหารนะครับ ได้ทั้งนั้น เพราะว่าห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวเองนะครับ